สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมจิ Mochi ch ค่ะ
เขามองผมแบบนี้อะครับ ถ้าทุกคนเป็นผมจะรู้สึกยังไงครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
อย่ายั่วพี่สิ
กุชชี่มาให้ของขวัญวันเกิด
ไปเดินถือเองถือเอง เดินถือเองถือเองว้าย อ่ะเดี๋ยวให้หนูก่อนก็ได้ อยากไปเต้นค่ะพ่อมาใส่ล่ะ ป๋าเข้ากล้องไหม ไหนไม่เห็นมีเลยตัวข่อยเลย เออ โอ้เขา
โอ้ มันเหมาะกับคือแว่นเนี่ย
มันเหมาะกับคาดหัวกันไปเฉยๆแบบ นี่
โอ้ my god
เขาเห็นเสื้ออยู่แล้วคอ นี่ไงเขาเลิกแล้วดื้อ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 ก็เหมือนเรานี่แหละมันก็เลยบ้างนิดหน่อย อีตองเอาไมค์มาหรือยัง
มือว่านนี่เอาไม่ไปใส่ลืม
นี่
แต่มันกะบ่ให้ทำงานบ่ทำการบ้านอหย่างเลย
มันบอกว่ามื้อนี้เราสิประชุมข่อยนี่แหละมันหูอยู่มันหูตัวมันอยู่ ไม่
เหมือนเราไม่ได้มาทำงานนะวันนี้เรามาเที่ยว
จริงค่ะหนูมาเที่ยวค่ะ
ถ้าเรามีความสุขในการแต่งตัวมันจะเป็นอีกหนึ่งแรงถ้าที่จะทำให้เราแบบอยากทำงานมากขึ้นนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะอันนี้ว่าได้แบบว่า <coughs> หาเรื่อง ที่จะพูด ฉันเห็นหมวก
เดี๋ยวหนูไปคุยกับเขาก่อนเขาก็ต้องแบบ เรียกว่าของแม่เจ้ากระตาดีเติบอยู่ในฐานะ
เห็นจ้า นี่
ไม่ใช่
<coughs> ไม่ใช่เขาเดินไปแล้ว
บอกว่าหานี่ก็ บอกว่าหาก็ได้ขวดกับแก้วแล้ว
มันไม่เซ็กซี่หรอก แล้วก็จะเจอเซ็กซี่แบบนี้ไปอีกอ่ะ เราผ้าข้างหลังคือสู้ชีวิตมาก บ้านไผ่เจอกันเอ้า ไม่ได้มาเหรอคะ เจอกันยูบาค่ะ ใครพี่อันไม่เคยไปยูบาเลย ไม่เคยไปเลย โฟกัสที่ราวตากผ้า ข้างหลังก็จะเป็น <laughs> ของฝากนะคะ ก็จะเป็นเบาะสองเบาะนี้ก็คือเป็นแบบไว้ที่นอน แคป